Card holder ที่ขายดีที่สุดของ Dior ไปดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรแล้วก็ราคาเท่าไหร่ คลิปนี้เนี่ยเปิดทั้งราคาช็อปยุโรปแล้วก็ราคาช็อปไทยเลยค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับ Most นะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู card holder ของแบรนด์ Dior นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดตลอดกาลค่ะ ก็คือรุ่นนี้ค่ะ เป็น card holder ของ Lady Dior แต่จริงๆแล้วเขาก็มีหลายแบบนะ วันนี้จะไปดูแบบที่ขายดีมากที่สุดในช็อปจากประสบการณ์ของตัวโมสเองเลยค่ะ ใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากให้โมสมาแชร์ความรู้ของขายดีของแบรนด์ Dior แบบนี้อีกค่ะ ก็ขอกดไลค์กันคนละหนึ่งไลค์นะคะ จะได้ทำให้คลิปนี้เนี่ยกระจายไปหาแฟนๆที่เป็นชาว Dior ให้ได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้น จะได้ไม่ต้องซื้อของที่ตัวเอง ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้นะคะหรือว่าของที่ราคาตกหรือว่ารุ่นไหนนี่ควรซื้อไม่ควรซื้อก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นทั่วๆไปอีกด้วยค่ะ ถ้ากดไลค์กันแล้วนะคะ
Okay.
ไปดูกันได้เลยค่ะว่าเป็นรุ่นไหน Hola ตัวที่ขายดีที่สุดค่ะก็คือนี่เลย Lady Dior five gusset card holder นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาทำออกมาหลายสีหลายหนังนะคะ แล้วก็มีหลาย charm ด้วยค่ะ ตัวที่เป็นแบบตัวเอกลักษณ์เลยนะ ก็จะเป็นตัวที่เป็นหนัง lambskin ค่ะทุกคน แล้วก็เป็นลาย ganache ค่ะ แล้วก็ตัว charm เนี่ยจะเป็น charm สีแชมเปญนะคะ จะไม่ใช่สีเงิน แล้วก็จะไม่ใช่สีทองซะทีเดียว อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว original ค่ะ ทุกๆ season เนี่ยก็จะมีสีใหม่ออกมา โดยที่สีที่เป็นสีคลาสสิกเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีแดง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะส่วนในคอลเลคชันต่างๆเนี่ยที่ออกมาอย่างคอลเลคชันใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ก็คือตัวสีเขียวที่เป็นสีเขียวแบบเขียวหยกหยกเขียวมนมนเขียวมัทฉะสวยมากทุกคน แล้วตัว charm เนี่ยก็จะเป็น charm สีแชมเปญนะคะสำหรับ card holder ตัวนี้ค่ะออกแบบมาให้ใส่การ์ดได้มีทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ แต่ว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยคุณสามารถใส่การ์ดซ้อนกันได้หลายๆใบในช่องเดียวก็ได้ เวลาที่ใส่แบบโดยจุโดยเต็มที่แล้วเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ใบเลยทีเดียว ตัวหนังของรุ่น Lady Dior Card Holder ไฟว์ Gusset ตัวนี้นะคะ คุณสามารถเลือกได้นะหนัง Lambskin ก็มีหรือว่าใครที่ชอบเป็นหนังแบบหนังแก้วแววแวววาวก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็อีกหนึ่งหนังที่น่าสนใจค่ะก็เป็นหนังสี matte ค่ะ ตัวสีดำที่เป็นสี matte ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะทนทานนะคะใครที่กลัวว่ามันจะเป็นรอยง่ายนะคะหรือว่ากลัวในเรื่องของการทำความสะอาดการดูแลยากอะไรเงี้ยแนะนำว่าให้เลือกเป็นหนัง matte เลยค่ะ เพราะว่าหนัง matte เนี่ยเขาจะป้องกันรอยขีดข่วนนะคะ ถ้าเกิดรอยขีดข่วนขึ้นเนี่ยคุณสามารถนวดที่หนังนะคะ แล้วก็รอยก็จะหายไปเลยแล้วตัวหนังแบบนี้เนี่ยสามารถดูแลรักษาได้ง่ายค่ะ วิธีทำความสะอาดก็แค่ใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะหรือว่าผ้าที่ใช้เช็ดแว่นตาของเราเนี่ยชุบกับน้ำสะอาดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดหนังได้เลย ไม่ต้องใช้ครีมไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ หนังแบบนี้เนี่ยออกมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ เพราะว่า
Okay.
อาจจะไม่ได้รักษาของเท่ากับผู้ใหญ่นะอาจจะเป็นแบบเด็กๆวัยรุ่นที่เพิ่งเริ่มใช้ของแบรนด์เนมแล้วก็ยังไม่รู้วิธีที่ต้องดูแลกระเป๋าเนี่ยให้มันซับซ้อนหรือว่าอะไรยังไงนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยตอบโจทย์ได้ดีมากๆสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งใช้กระเป๋าที่เป็นหนังแท้นะคะ เลือกเป็นหนัง matte ดูแลง่ายแล้วก็คงทนในระยะยาวด้วยค่ะ ส่วนตัว charm นะคะ หรือว่าตัวห้อย ของกระเป๋าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแบบถอดออกได้นะ มีทั้งสีแชมเปญนะคะ ก็คือสีแบบนี้เลยที่มดถืออยู่ในมือแบบนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งสีที่เป็นสีเงิน แล้วก็สี matte ด้วย โดยที่ตัวสีแชมเปญกับสีเงินเนี่ย ก็จะมาในสีดำสีแดงนะคะ แล้วก็มีบางสีที่เขาทำออกมาทั้งตัว charm สีเงิน แล้วก็สีแชมเปญ แต่ว่าตัวไหนที่เป็นหนัง matte เนี่ยเขาก็จะมากับตัว charm ที่เป็นสี matte ค่ะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความน่ารักมากๆ เพราะว่าเวลาแบบเราถือไปอะไรเงี้ยมันก็มีเสียงแบบ เออกุ้งกิ้งนะคะ มีความเป็นกระดิ่งเบาๆนะ มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆค่ะ แล้วก็มีความหมายดีๆแฝงอยู่ด้วย บางคนอาจจะไม่รู้ว่ากระเป๋า Lady Dior เนี่ยใช้รูปทรงเลขาคณิตทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบใหญ่หรือว่าเป็น card holder ใบเล็กๆแบบนี้ ตัวที่ทั้งหมดทั้งส่วนประกอบเนี่ยจะเป็นตัวที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตทั้งหมด เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระเป๋าที่เป็นรูปทรงเลขาคณิตเนี่ยมันจะอยู่นานค่ะไม่ว่าจะอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่มีวันตกรุ่น เพราะว่ารูปทรงของมันเป็นเลขาคณิตนี่เองค่ะ นี่คือความลับของแฟชั่นเลยทุกคน แล้วอีกนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีความลับที่ซ่อนอยู่อีกหนึ่งอย่างก็คือตัว O ที่ทุกคนเห็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตัว O ในกระเป๋า Lady Dior หรือว่าตัว O ที่เป็น charm ในกระเป๋าของตัว card holder ตัวนี้นะคะ จะเห็นว่าทำไม Lady Dior ถึงไม่ใช้ตัว O ที่มันเป็นตัว O กลมๆล่ะ ทำไมใช้ตัว O ที่มันเป็นวงรีเพราะว่าตัว O ที่เป็นวงรีเนี่ยในแบรนด์ Dior เนี่ยความหมายก็คือความมั่นคงค่ะ เป็นแบบความมีพลังเป็น power นะทุกคน อยากให้ผู้หญิงทุกคนหรือว่าคนที่ถือกระเป๋า Dior อยู่เนี่ยมี power อยู่ในมือค่ะ ก็เลยเลือกใช้ตัว O ที่เป็นวงรีที่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งแล้วก็ความมีพลังนั่นเองค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะ ตัวหนังของกระเป๋าเนี่ยจะเห็นว่าเป็นลายกานาชใช่ไหมลายกานาชที่เป็นลายตัดกันแบบนี้นะคะ ในตัว card holder เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเวลาที่มันตัดกันออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นรูปเลขแปดค่ะ เลขแปดเป็นหนึ่งเลขที่เป็นเลขโปรดปรานของ Christian Dior มาก เพราะว่าเลขแปดเนี่ยมีความหมายที่ดีหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหมายถึงความโชคดีนะคะ unlimited นั่นเองนะ เป็นแบบ infinity นะทุกคน เลขแปดแบบนี้นะไขว้กัน แล้วก็มันยังหมายถึง silhouette ของผู้หญิงอีกด้วยนะคะ เป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่ง iconic ของแบรนด์ Christian Dior เลยค่ะ ซึ่งถ้าถามว่าเจ้าตัวรุ่นที่เป็น Lady Dior เนี่ยมันได้รับความนิยมมากขนาดไหนนะคะ สามารถดูได้จากกระเป๋าใบใหญ่ทุกคนเชื่อไหมว่ากระเป๋า Lady Dior ที่ถูกผลิตออกมาแล้วก็ขายกับลูกค้าทุกคนเนี่ย ถ้านับตั้งแต่เริ่มขายนะ วันแรกจนถึงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเขาผลิตมาเยอะถึงขนาดที่เรียกได้ว่ามีจำนวนเท่ากับเอาไปวางต่อกันให้เป็นหอไอเฟลเนี่ยสิบหอไอเฟลนะคะรวมกันหอไอเฟลใหญ่ๆสูงๆที่ฝรั่งเศสเนี่ยเอา Lady Dior เนี่ยไปวางต่อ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 กันเนี่ยต้องวางถึง สิบ หอไอเฟลนะคะถึงจะได้จำนวน Lady Dior ที่ถูกผลิตออกมาให้กับลูกค้าทุกคน ดูสิคะว่ามันมีพลังขนาดไหนนี่ทำให้แบบคนที่ เลือกกระเป๋าใบนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มผลิตออกมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่หายไปไหนเลยยังเป็นกระเป๋าที่อยู่ในเทรนด์นะคะเป็นกระเป๋าที่ยังลงทุนได้แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ไม่เคยตกรุ่นเลยเพราะเพราะฉะนั้น card holder ตัวนี้ค่ะก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆหากว่าคุณกำลังมองหา card holder ที่มีความจุนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะแล้วก็มีความ iconic ที่ถือไปไหนแล้วใครก็รู้จักแถมราคาดีอีกด้วยค่ะใบนี้นะคะราคาที่ยุโรปเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ ยูโร แต่ว่าราคาที่ออกช็อปไทยเลยค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนแล้วก็เป็นการเลือกซื้อของที่คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยในไลน์ของ Lady Dior เนี่ยเขามีตัว card holder แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์ใบอื่นด้วยนะ ใครที่อยากให้มอสไปทำรีวิวของรุ่นอื่นๆได้เนี่ยสามารถ request กันมาได้ว่าขอ card holder Lady Dior อีก พิมพ์มาเลยค่ะว่าขอ card holder Lady Dior อีก เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนคอมเมนต์เยอะๆนะคะ มากกว่า ยี่สิบ คนเนี่ย เดี๋ยวมอสจะไปเตรียมตัวจัดมาให้ทุกๆไลน์ของตัว card holder แล้วก็กระเป๋าสตางค์ของ Lady Dior เลยเอาไหมเออ แล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะ สามารถแชร์คลิปนี้เก็บเอาไว้ได้เลย เพราะว่าวันหนึ่งที่คุณสนใจอยากจะซื้อของแบรนด์เนมหรือว่ากระเป๋าตังค์ card holder เนี่ย คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณอย่างแน่นอน หรือว่าใครที่มีเพื่อนที่กำลังสนใจเกี่ยวกับไอเทมของ Dior อยู่สามารถแท็กเขาเข้ามาดูที่คลิปนี้ได้เลยเช่นเดียวกันค่ะแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์ช่วงเวลา สี่โมงเย็นค่ะ เราจะมาเจอกันที่ช่อง Catzilla Most นี้นะคะ เป็นช่องที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องแบรนด์เนมรุ่นไหนตกรุ่น รุ่นไหนควรซื้อไม่ควรซื้อรุ่นไหนกำลังจะขึ้นราคารุ่นไหนราคากำลังจะตกเราก็จะมาพูดถึงกันในช่องนี้แหละค่ะ เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
Okay.
วันนี้ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะ บ๊ายบาย adios อ๋ออย่าลืมนะ ใครที่อยากจะมาเจอกันตัวเป็นๆค่ะทำนัดกันเข้ามาได้ทาง ดี เอ็ม ของ Instagram ของ Most นะคะ เรามาเจอกันได้ที่ช็อป Dior Barcelona นะคะ สาขา Passeig de Gràcia ค่ะ Adios
Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ Are you ready?
Yeah, one, two, three, Simon.
Three. Let's go ก่อน Let's go สี่หมื่น subscriber โอเค
Let's go, Simon subscriber.
โอเค one two three.
Let's go, Simon subscriber.
เย้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย